สวัสดีครับ อันนี้อยากแนะนำมาที่นี่ The Food Trust ครับ ที่จุดใน Google Map เป็นโบราณครับ เพราะว่าสมัยก่อนเป็นโบราณอาหารไทยนะครับ แต่ตอนนี้เป็น The Food Trust ครับ ที่นี่เรามี Zero Waste Cafe เรามี Grocery แล้วก็เรามี Bo.lan Education Program ครับ แล้วก็มีสวนด้วยนะครับ ที่มาอยู่จะเอาสัตว์มาได้ เอาเพื่อนของเล็กๆ มีขาสดสี่ขาให้เขามาได้ครับ แล้วก็มาเป็นชมชิลๆ relax ในสวนเราก็ได้ หรือกินเป็น Zero Waste Cafe ก็ได้นะครับ พอดีอันนี้เป็นเริ่มจุดของสวนนะครับ แล้วก็เริ่มได้เลยก็มีใบชะพลูครับ ก็เราใช้ได้ในครัวกินได้นะครับ ที่นี่เราสนใจว่าจะปลูกเป็นตามธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามทำเป็นมากกว่าเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูว่ามีอะไรบ้างในสวนหน่อย อันนี้คุณผู้ชมรู้จักใบเล็บคูดไหมครับ อันนี้เป็นใบเล็บคูดนะครับ ทอดได้กินกับร้อนได้ครับ อร่อย แล้วก็มีบาร์กล้วยนะครับ ถ้าจะสนใจเรื่องกล้วยเรามีกล้วยที่นี่ แล้วก็โซนนี้นะครับ โซนนี้เป็นข้างๆเป็นเนอร์เซอรี่นะครับ อันนี้เป็นที่เราปลูกเป็นเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเราจะ plant ต่อในสวนจริงจังนะครับ มีพริก มีโหระพา มีใบบัวป๊อบ มีแบบหลากหลายชนิด มีผักชีฝรั่ง มีสะระแหน่ มีเยอะแยะครับ แล้วก็ถ้ามีเล็กๆ น้อยๆ เราจะพยายามใช้ในอาหารด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะพาไปดูในร้านดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องแจม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับที่ The Food Trust ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในร้าน เรามีสินค้าอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญ โอเคก็เท่านี้เป็นบาร์ลักเป็นบาร์น้ำนะครับ แต่จริงๆ เรามี Zero Waste Cafe ด้วยเป็นอาหารที่ inspire มาจากพ่อคุณโบมากกว่า เป็นของอาหารหลักๆ เป็นไต้หวัน Asian fusion นิดนึงนะคะ แล้วก็เราใช้วัตถุดิบที่เราขายใน grocer หรือเราใช้วัตถุดิบที่เราไม่อยากเสียของเพื่อเรา upcycle ได้ แล้วก็ทำเป็นเมนูที่ The Food Trust นะครับ เราแนะนำว่ามากินที่นี่ชิลๆกินกาแฟออร์แกนิกได้ มากับเพื่อนทำเป็น workspace ได้นะคะ เราให้เป็นสบายๆ แล้วก็เหมือนผมพูดแล้วนะครับ มาเขาได้นะครับเมาก็ได้นะครับ แต่เมาต้องเก็บในเรียกว่าอะไร leash ครับผม แต่มาปล่อยก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูที่นี่นะครับ เรามีครกกับสากหลากหลายสายกับหลากหลายชนิด เหมือนเราเคยพูดในรายการหนึ่งครั้งนะครับ ครกที่นี่เราเลือกแล้วอันที่แบบใช้ได้ทำได้เนี่ยหนักๆในคุณอันดีนะ เราไปที่อังศิลาเองแล้วก็เลือกเองอันที่แบบดีๆสำหรับคุณนะครับ แล้วก็เราเลือกของดีทำมาจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกครับเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เป็นของผลิตจากของธรรมชาติ แล้วก็มีมุมแบบที่อาหารสำหรับสมอง เช่นหนังสือของเราด้วยนะครับ แล้วก็มี magazine กับหนังสืออื่นเพื่อจะมาลองดู และเรามีของเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเกษตรอินทรีย์ด้วย เช่นอยู่ไปซื้อของอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องเก็บถุงพลาสติกเก็บนี้เก็บนั้น หรือไปตลาดซื้ออาหารเรามีปิ่นโตให้นะครับ มีทุกอย่างที่นี่เพื่อจะทำเป็น zero waste lifestyle นะครับทำได้ที่นี่ซื้อได้ที่นี่นะครับ แล้วก็เราต่อไปมาปุ๊บเรามีสมุนไพรเรามีเครื่องเทศเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับ ที่นี่เราเลือกได้แล้วก็เราแนะนำที่บ้านทำเองได้ครัวเองได้ ถ้าชอบอะไรเป็นยังยังพิงพิงเรามีถ่านด้วยนะครับถ่านที่นี่เป็นถ่านเป็นเกรด A นะครับ เป็น เหมือนสินค้าของญี่ปุ่นเลย แต่เป็นผลิตที่เมืองไทย และต้องซื้อถ่านถ้าอยากซื้อเนื้อสัตว์ที่ในตู้เย็นนี้ เพราะว่าตู้เย็นนี้เรามีของที่เป็นเลี่ยนธรรมชาติ หรือเป็น wild caught อาหารทะเล รสชาติดี เราขายที่นี่ในตู้เย็น ถ้าชอบเป็นคราฟต์เบียร์หรืออะไรบ้างเรามีในนี้ และถ้าไม่ดื่มอะไรเลย ก็เรามีของ ไม่ใส่เรามีของอัดลมได้ มีคอมบูชา มีน้ำอัดลม มีช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกโกแลตที่ผมชอบมากคือ ช็อกโกแลตนี้นะคะ เพราะว่าพรีดีเป็นบริษัทที่สนใจเรื่องสิ่งที่แวดล้อม แล้วก็เข้าใช้มะพร้าวที่เราคั้นแล้วสำหรับทำกะทิ แล้วก็เข้าเก็บไว้แล้วก็อบ แล้วก็ใช้ในช็อกโกแลตซึ่งว่าเป็น zero waste chocolate จริง ๆ นะครับ และเป็นของออร์แกนิกด้วยนะครับจานลองชิมแน่นอน อ่ะ แล้วก็ต่อไปใน grocer เรามีน้ำปลานะครับ แต่น้ำปลานี้เราไม่ได้ผลิตเองนะครับ เพราะว่าเราห้าคนที่ผลิตได้ที่ทำอร่อยที่ทำถูกต้องและทำดีกว่าเราอยู่แล้ว สรุปว่าเราอยากสนับสนุนเกษตรกรและคนที่ผลิตที่เมืองไทยด้วยใน Grocer ที่ The Food Trust นะครับอ่ะเหมือนกัน เช่นกันมีซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วเราใช้ซีอิ๊วที่เขาผลิตเป็น non GMO ครับ และเราเชื่อว่าซีอิ๊วนี้เป็นรสชาติดีเวลาอยู่ทำอาหารอยู่ทำอาหารอร่อยได้นะครับ และเรามีแบงค์1 2 3 4 5หลากหลายชนิดสำหรับแป้งนะครับ มีแป้งกุ้แป้งกล้วยเกษตรอินทรีย์ มีแป้งถั่วทอง มีแป้งหลากหลายชนิดที่เรา 5 คนทำที่ดีนะครับ อันนี้เป็น Product ที่ผมชอบมากนะครับ มี 3อย่างจริงๆดาวนี้มี3อย่างแต่ดาวนี้มี2อย่างก่อนนะครับมีพริกบอนกับกระเทียมบอนเป็นเกษตรอินทรีย์แห้งแต่ถ้าอยู่ไม่มีเวลาเยอะสำหรับทำทุกอย่างเองก็อันนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยทำอาหารอร่อยอร่อยและเร็วได้นะครับเหมือนกันเรามี Organic Soy Preserved Soybean นะครับเป็นเต้าเจี้ยวนะครับหรือถั่วเหลืองเต้าเจี้ยวนะครับให้ลองชิมที่นี่เรามีแบบที่มีอูมามิเยอะก็ใช้ได้อร่อย แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับอาหารไทยมีข้าวหลากหลายชนิดที่นี่เราขายได้นะครับของเราเป็นข้าวใหม่ข้าวปีใหม่ครับทุกปี ต่อว่ามีเครื่องเทศอีกนิดนึงนะครับเป็นพริกไทยขาวกับพริกไทยดำที่เราเชื่อว่าเขาผลิตที่ดีสะอาดมีปลอดภัยนะครับและมาฝั่งนี้ มีของที่เป็นหลักๆเป็นดื่มได้หรือเป็นของเป็นลิควิดนะครับเรามีน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกนะครับแล้วมันน้ำมันอื่นแบบที่หอมๆอร่อยใช้ในอาหารได้ สำคัญที่สุดเวลาอยู่เดินเร็วทุกวันนะครับมีกาแฟนะครับมีกาแฟจากหลายๆเจ้านะครับที่เราเลือกกาแฟคือเป็นกาแฟที่คนปลูกตามธรรมชาติใช้เกษตรอินทรีย์หรือสนใจเรื่องผลิตกาแฟเป็นหลากหลายอย่างมีแบบ honey wash มี specialty มีแบบคั่วแห้งมีแบบหลากหลายครับถ้าไม่สนใจเรื่องอาหารเท่านั้นแต่สนใจเรื่องของเป็น craft ที่นี่เรามีด้วยนะครับ ถ้าอยากเอาอะไรที่บ้านสวยๆเวลาทำอาหารหรือมีแขกมาลองดูที่นี่มีอะไรบ้างเราจะมีได้มีช้อนส้อม มีของสำหรับเก็บอาหารได้หรือถ้าอยากทำกิจกรรมที่บ้านกับเด็กๆก็ซื้อเป็นคิดได้นะครับแล้วก็ทำเป็นพาแว็กซ์ได้ที่บ้าน กับเด็กๆหรือไม่ต้องเป็นคิดก็ได้ซื้อเป็นแว็กซ์เฉยๆเป็นผึ้ง ขี้ผึ้งครับผมแล้วก็ทำเองที่บ้านได้เพื่อจะเก็บของอะไรในอาหารได้ไม่ต้องใช้แรปเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเหนื่อยแล้วหรือเมียอยากซื้อของเยอะๆแล้วก็ยืนเหนื่อยมาลองกินสบายๆพักที่ร้านก่อนนะคะแล้วก็ดูเมนูกันมีอาหารจีบได้มีของกินเล่นได้มีเมนูอาหารเป็นเต็มที่นะครับของ The Food Trust Zero Waste นะครับแล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มด้วยถ้ามีแบบ2อย่างเลยมีไวน์มีค็อกเทลมีชากาแฟมีของน้ำอัดลมมีทุกอย่างนะครับ ทีนี้ เชื่อว่ามานั่งกินปุ๊บก็ตามสบายไม่ต้องห่วงเรื่องข้างนอกเรื่องฝนตกเยอะเรื่องรถติดมาที่นี่สบายนะครับแล้วก็เรามีเมนูพิเศษด้วยบางครั้งนะครับช่วงนี้เป็นเมนูชานะครับชา ชิมชากับอาหารพร้อมกันนะครับแล้วก็มีแบบเซตหลากหลายอย่างครับถ้าอยากมากับเพื่อนก็ให้ทุกคนชิมได้อยากหลากหลายนะครับ อาจจะกินอะไรดี ผมชอบอาหารไต้หวันนะครับ ดูอาหารเสร็จแล้ว พักแล้วก็ดาวนี้ไปดูอีกหนึ่งฝั่งของร้านนะครับ เรามีที่กิจกรรมสำหรับ BEP คือ Bo.lan Education Program นะครับ ก็ดูร้านนี้นะครับ อันนี้เป็นจริงๆ เป็นห้องนี้เป็น multi use นะคะ ที่นี่เป็นหลักๆคือของ BEP นะครับ ที่เรามีกิจกรรมเรื่อง Cooking School หรือเรื่อง Food and Safety เหมือนคุณโบเคยพูดถึงนะครับ หรือถ้าอยากทำเป็น Team Building Exercise ที่นี่เราจัดได้เรารับตั้งแต่ 6 คนถึงประมาณ 24 คน แล้วเด็กกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ทำเป็น Team Building กับเราเรื่องอาหารมีสนุกและกินข้าวด้วยนะครับ หรือเช้านี้เป็น Cooking Studio อยากทำเป็น YouTube Channel เองนะครับทำได้ใน Cooking Studio นี้นะครับ เราให้เช่าได้นะครับ ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างเป็น setup ของเราสำหรับนักเรียนนะครับ ถ้ามาเรียนที่นี่ใน BEP นะครับ เราจะมี station หนึ่งสำหรับคุณ แล้วก็อยู่เรียนจากครูเป็นมืออาชีพหรือเป็นเชฟโบหรือเชฟพร้อมหรือไม่เชฟอื่นก็ได้นะครับ ใน station เราจะมีทุกอย่างเป็นอุปกรณ์เป็นมืออาชีพนะครับ ใช้ได้มีคอม มีครกกับสากดี แล้วก็วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่มีเป็นของที่ใช้ได้อุปกรณ์แน่นอน และเสร็จแล้วอยู่จะจัดจาน จัดจานมีสวยด้วยนะครับ มีทุกอย่างใน section นี้เป็น self contained นะครับสำหรับหนึ่งคนได้ มีหัวสองอัน แต่ข้อดีที่สุดคืออยู่มีของเราช่วยคุณทำอาหารอร่อยได้ และกลับบ้านทำอาหารสำหรับครอบครัวได้นะครับที่นี่ถ้าอยากสนใจเรื่องเรียนที่นี่นะครับ เรามีคอร์สหลากหลายนะครับ มีแต่ง่ายๆ เราเรียกว่าเป็น Basic Series คือ 101 ถึง 109 ในซีรีส์นั้นอยู่ประมาณ 3 จานในจานนั้นทำเป็นอาหารง่ายๆที่เราเตรียมไว้ให้ หรือถ้าอยากมามากกว่านั้น ซึ่งเรามี Master Class นะครับ Master Class เป็น 4 วัน เรียนตรงเลยกับผมและคุณโบนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มตั้งแต่วัฒนธรรมกินอาหารไทย เราจะเริ่มตั้งแต่วิธีทำอาหารไทย เราจะเริ่มตั้งแต่ทุกมุมในอาหารไทยทุก scope นะครับ เราดูเรื่องแกงยำผัดเครื่องจิ้ม มีทุกอย่างนะครับ เราทำให้ และมากกว่านั้นเรามีกิจกรรมเรื่องสิ่งที่แวดล้อมหรือ manage ครัวยังไงบ้าง ถ้าอยากเป็นมืออาชีพในครัว แต่ไม่สนใจเรื่องอาหารไทย เรามีกิจกรรมให้ได้นะครับ ครับ แล้วก็ที่นี่เราเปิดทุกวันนะครับ นอกจากวันพุธวันพุธเราปิดนะครับ ถ้าสนใจเรื่องรายละเอียดสำหรับนักเรียนหรือ Cooking School Schedule นะครับ ตามใน Instagram Facebook และ YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ